แหมกล้วยติเด็บ
กล้วยครับกล้วย เอาจนถึงนะครับถึง นี่ สวัสดีครับผม เดี๋ยวนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Changsurin นะครับผม วันนี้พามาพบกับพ่อหนุ่ม สุดหล่อของเรานะครับอีกหนึ่งเชือก นี่เลยนะครับงาใหญ่งาสวยพ่อควาน ทำความสะอาดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับบอกว่า เข้ามาเลยนะครับ เข้าไปได้อยู่เขาไม่มีกระโดดแน่นอนนะครับ นี่มีอาหารมาป้อนด้วยน้องเดฟ เดฟกะหายถึงมือบ่ล่ะ กะหายถึงมือบ่ บ่ โยนให้เลย นี่แหละครับ โอ้หุ่นยังหนาเหมือนเดิมนะครับหล่อเหมือนเดิม นะครับ สำหรับ หายตกไปกี่วันนะ ไม่
8ที่ผ่านมาน่ะเป็น3 เดือน
หายตกมองหนึ่งไปกี่วันเหรอครับ
3 มื้อ
อ๋อหายตกไปเมื่อกี้3 มื้อนะครับผม อู้ยังไหลอยู่ตอกๆเลยนะ
โอ้ไหลแห้งขนาดเลยแต่ว่าขมับบ่ไหล
บ่
ลึงบ่ไหลแห้ง
ออกลึง
ตกไปได้สั่นไปได้3 มื้อว่างั้น
บ่ครับ
นิ่งพ่อนิ่ง
อยู่ซื่อนะครับไม่เอา ในควานต้องมาดูแล เพราะว่าเคยกระโดดใส่น้องเดฟมาแล้ววิ่งป่าราบกันเลยทีเดียว <laughs> ในควานหัวเราะเลยครับ
ว่า
เมื่อนั้นนาเห็นนาเห็นว่าขึ้นว่าจะได้ที่กระโดดใส่เดฟ
<laughs> ไหล
บ่
โอ้โหก้อนกะไร
บ่
ก้อนกะไรบอก คือก้อนกันล่ะรอไว้บ่ฟังเลย เกินไว้ก็บ่ฟัง
นะครับมือใหม่นะครับมือใหม่ อนาคต ต่อไป
แท้
ก็กระโดดทุกปีแล้วครับสำหรับหนุ่มหลิว นะครับได้กระโดดก็น้ำมันจะไหล ดูโหนกโอ้ดู จะเป็นหนา
บ่ไหลเลยแต่ว่าไหลแห้งเลย
อ๋อ ขมับ
3 มื้อ 4 มื้อ
ไม่ไหลเลยนะครับ สายตาก็จ้อง จ้องอยู่นะครับ บ่ นี่ก็3 เดือนแล้วนะครับเนาะ
3 เดือนแล้ว
3 เดือนกับอีกไม่ วันที่18ก็จะครบ4 เดือน
ได้
4 เดือน นะครับ แต่หุ่นยังหนาเหมือนเดิมเนาะหลิว
อาหารบาทลงเลยเด้
บอกครับ ผมมาเบิ่งนี่หุ่นก็ยังหนาเหมือนเดิม
ก็หนาอยู่แต่ว่าท้องเขานี่มันขึ้น
อ๋อ
ท้องมันขึ้นคือโอเคเลย
บอกครับ
เพราะว่ามันถึงหนาก็จริงเพราะว่าสร้างมันบ่ได้ทำการทำงานเนาะ
แม่นครับ
ถึงหนาก็จริงแต่ว่าท้องเขานี่มันขึ้น ถ้าท้องมันขึ้นมันคือโอเค
อืม บอกครับ
ว่าแต่บ่ย่อยว่าแต่บ่ออก กลับมาบ่ออกเล่นก็คือโอเคแหละ
เริ่ม อย่ามีกอก2กอก3นะหลิว
มีกองของก็สาม
แม่ควานเกรงใจแม่ควาน กลัวนะครับก๊อก2
กล้าออกง่ายแล้ว
นี่ครับ
เดือน 6 เดือนแล้ว
แม่นครับ 5 เดือนนู่นล่ะ เพราะว่า หลิวนะครับเป็นช้างที่อุดมสมบูรณ์นะครับ หุ่นใหญ่หุ่นอ้วนเหมือนกัน
มันฝนตกมันแฉะจังซี่จังได๋อยู่ดีแห้งๆอยู่ในที่นี่ว่าจะเฮ็ดเรือนให้เขาจังได๋
อ๋อ
เฮ็ดเรือนให้เขาอยู่นี่เพราะว่ามันแฉะแล้วคนเนาะ
บอกครับคิดอยากได้เงินอยู่นี่เขา
เสียเสียดินมันก็คิดเลยแหละว่าจะเฮ็ดเรือนให้เขาอยู่นี่มันแฉะน่ะยางมันตาม
แม่นนะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ ตกมันแล้วก็เข้ากับหน้าฝนพอดี
แต่ฝนทุกปีอยู่แล้วนะ
นะครับ
แต่ว่าจะไป
นี่ครับตรงนี้ก็ไว้สำหรับตกมันนะครับ สำหรับพายริ้วนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นอยู่ด้านหน้าก็จะเป็น โรงสร้างประจำนะครับเวลาตกมันก็เอาริ้วออกมาตรงนี้ ยังหุ่น ผมเห็นริ้วนี่แหละครับที่ตกมันเราหุ่นยังไงนะ ในลักษณะแบบนี้สร้างที่
สร้างมันอยู่ใต้คน จะ
อ๋อ
เอามอนของเข้ายัง
ยังครับมอนั้นเริ่มสิผอมแล้ว
ฟ้องอยู่แล้วแหละเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่ไกล
ครับ
อันนี้ยามคืนนี่คันเพิ่นเล่นเพิ่นเล่นในเรือนก็บ่ยอมแน่น่ะ
อ๋อ บอกครับ
ต้องมาคือต้องมานั่ง บ่ว่านั่งจังไดล่ะย่าน ย่านมันย่านมันยังมาเล่นคักนี่
ครับ
เงื่อนให้ก็แล้วแล้ว
สายตาเป็นมิตรกับแม่ควานอยู่นะครับสังเกต แต่ถ้าเป็นคนอื่น สายตาจะเปลี่ยนนะครับ
หมู่บ้านจ้างให้เรา
กระโดดหลายรอบเลยปีนี้ ตั้งแต่น้องเดฟเริ่มเข้ามา
แต่กับแม่นี่บ่
ไม่นะครับ
บอกมันก็คือดีที่บอกมันอยู่นี่ ใช่นี่เอ้ย
เริ่มจะอันนี้ ไม่ชอบไม่ชอบพูดว่าง่ายนะครับไม่ชอบ นี่แหละครับหนึ่งรออีกเชือกนะครับหนุ่มรอพายหลิวเตอร์หัว งาใหญ่งาสวยเลยนะครับ รอดูนะครับปีนี้จะใช้เวลา
คงสิเป็น5 เดือน
ผมว่าตก4 เดือนแน่นอนแล้วก็พักอีกเดือนหนึ่งเป็น 5ผมว่านะครับ
ตกเดือน เดือนหนึ่งเป็นหา อย่างจังนี้แต่ว ว่านี่มันสิเริ่มมีก๊อกสองแล้ว
แม่นครับเริ่มผมมองเบิ่งหนาหนาแห้งนะครับ
เพราะว่า3-4มื้อมันห่างก็หยุดตัด
อ๋อคิดว่า
มันหยุดตอนแรกอะนะ
จะหยุด
แม่น
นะครับ ก่อนหน้านั้นก็หยุดตกนะครับ3 วันนะครับแล้วก็มา ตกอีกนะครับแม่ควานก็ดีใจนึกว่าจะหยุดซะแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็เป็นกังวลนะครับจะมีก๊อก2แน่นอน <laughs> คิดว่านะครับ
ก๊อกสองขึ้นเดือน2เดือนแล้วเลย
นะครับสำหรับหนุ่มหลิวจากจะ4 เดือนก็จะกลายเป็น5 เดือนนะครับเนี่ย
หางเขาก็งามเลย
แม่นครับอู้ยาวเลยเนาะ
เออ
หนาด้วยนะครับนะ สำหรับหนุ่มหลิว หุ่นดีครับ ขนาดตกมันยังหุ่นหนาขนาดนี้นะครับ งาก็ใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าขาผมก็แล้วกันนะครับ
เขาว่าที่มันก็บอก TikTok ของเขาโอ๊ยบ่เป็นดอก
ครับ TikTok คนเนี่ยแล้วแต่คนนะครับ
เขาว่าอัน
TikTok
แฟนคลับเขาหลายนะ
อ๋อ
มึงสิมาอยู่หวามึงจั่งสิเขาโลด
แมนอยู่ แมนอยู่
เขาลง YouTube
ครับ ลง TikTok ได้นะครับ
ไปจวบที่ตรงนี้
บ่ครับ จวบเลย อ๋อจวบที่บ่เคยเฮ็ด เดี๋ยวนี้
ยุคนี้
อ๋อ
ถึง3 ทุ่มยุคนี้
อ๋อตะจวบนี่นะ โอ้แต่ก่อนคือบ่เคยสนใจ แม้กระทั่ง YouTube นี่ยังบ่เคยสนใจ
โอ้ยเดี๋ยวนี้เอาแล้ว
บ่
โอเคแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อครับ นะฮะเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่ คนให้ความสนใจนะครับนั่นก็คือ TikTok นะครับ ผมก็มีนะครับ ก็ชื่อเดียวกันนะครับ Changsurin นี่แหละครับผม สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเพราะว่า TikTok นั้น ส่วนมากคนจะดูคลิปสั้นกันนะครับไม่ถึง1 นาทีนะครับ ผมก็มีลงนะครับจะเป็นวิดีโอ short นะครับก็จะเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ สำหรับใครอยากรับชมยาวๆก็มาทาง YouTube นะครับ นี่แหละครับพามารับชมพ่อหนุ่ม หล่อของเราอีกหนึ่งเชือกนะครับพายหลิวเตอร์หัวรอดูนะครับปีนี้จะใช้เวลา กี่เดือนแต่ตอนนี้แม่ควานรู้สึกจะมั่นใจว่าไม่ต่ำกว่า4 เดือนนะครับแล้วก็พักฟื้นอีก1 เดือนเป็น5 เดือน แม่ควานหัวเราะเลยนะครับเป็น5 เดือนแน่นอนนะครับ
5 เดือนแน่นอนเลย
เพราะว่าต้องพักนะครับช้างตกมันต้องพักนะครับ ต้องบอกสำหรับควานใหม่ๆด้วยนะครับบางคนเขาก็ไม่รู้นะครับไม่กล้าจะ สอบถามนะครับก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นตาอิ่มนะครับ แกก็ยังไม่รู้นะครับตกมันนะครับได้วัน2 วันแกก็พาเดินเลยนะครับ สุดยอดมากนะครับ
ตามผู้ใดไป
นู่นบ้านน้อยคุณนะครับ
มา
คำแสนนะครับพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับ
เอ๊ะกล้วยติเด็บ
กล้วยครับกล้วย
โอ้
เอาจนถึงนะครับถึง นี่ครับใช้ความสามารถนะครับ
ต้องสามารถ
แม่นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับเนาะขอบคุณทุกๆท่านนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ปีหน้านะครับท่านใดสนใจนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ แม่ควานเห็นว่าจะ ทำโล่งให้เขาอยู่ตรงนี้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับปีหน้านะครับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาเก็บภาพบรรยากาศ พนมริ้วให้ได้รับชมเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ
ขอกินกล้วยอีกแล้วเห็นกล้วย
ฉลาดนะครับฉลาด
มา
ดู ขอนี่คือขอ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับ